สวัสดีค่ะพบเราในสองข่าวเล่าเรื่องกับเกษตรกรอีอีมีแตงโมด้วย <laughs> นะคะวันนี้ที่เราเสนอคือน้องใบเตยไงพี่น้อยรู้จักน้องใบเตยปะน้องใบเตยมีข่าวไงมีข่าวกับ วีวีรภาพโอ้มีข่าวใบเตยเขาว่าอยากยำผู้ชายในข่าวว่าดังฮอตมากว่ามีข่าวแย่งซีนกันป้าน้อยมันยังไงอ่ะโอ้แล้วสิดูคำอธิบายสิเนี่ยเขาบอกว่าน้องเวียใบเตยยำผู้ชายขึ้นคอนโดสองรอบควบนิ่งสองรอบแรงอ่ะแต่น้องใบเตยก็ออกปฏิเสธนะป้าน้อย ว่าไม่ได้เป็นข่าวอย่างที่บอกแต่ว่าแค่เหงาแล้วก็เปลี่ยวอารมณ์ค้างน้ำค้างท่อป้าน้อยอ๋อ มีข่าวแล้วยังไงขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องนี้ช็อกอะไรที่เด็ดและแซ่บแน่นอนเนื่องจากอะไรนุ่นวรนุชของเรานะคะรับบทเป็นซีนเครียดมากเครียดถึงต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะป้าน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้ feel อารมณ์ที่เครียดจัดไงเลยปรึกษาคุณตอดยำต้อง ปั๊ม ทา ยา ด่วน ขออีกครั้งค่ะว่าอะไรคะป้าน้อย รับบทซีนเครียดเพราะว่าอะไรต้อง ปั๊ม ทา ญาติ ด่วน สวัสดีค่ะ